ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าๆของวันที่ เจ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี Fc และท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กราบสวัสดีเช้านี้ก็ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องตกตั้งแต่ตีสองกว่าครับอยู่บ้านครับตกแห้งพร้อมครับพี่น้อง อ่า ตั้งผมขึ้นงัวว่าจะไปส่งลูกค้า หกตัวครับ ก็ต้องอ่า ได้ถอยรถเขา เขาล่มกันครับเรียกตัวงัวครับพี่น้องครับล่อ ล่อรถมีผ้าใบมาทายครับ นี่ครับทั้งของเฮานี่บ่แม่นว่าสักเต้าสิขายสักเต้าสิเอาไปส่งเลยครับพี่น้องครับต้องคำนึงถึง อ่า ความปลอดภัยของงัวนำครับพี่น้องครับ อ่าฝนตกแห้งกะ อ่าหารถที่มีผ้าใบพอรถหมู่แลนนำกันก็มีผ้าใบมีชิดกันฝนได้ก็หลายคันครับ นี่ครับรถกำลังสิมาทายครับ Fc ก็ รอรับอยู่เฮือนได้เลยครับพี่น้องครับอ่าเพราะว่าทั้งเฮานี่ก็ เรือตนงัวครับทั้งผมนี่ครับเรือตนงัว ฝนตกฝนอย่างเดียวอ่ะ อ่าหนาวเนาะครับพี่น้องครับงัวก็บ่คือกล้วยกล้วยมันถือน้ำได้แต่ว่างัวนี่มันถือน้ำแล้วมันบ่ดีครับ ครับ ชุดของตัว งัวไทยพื้นบ้านไทยแก่นๆเฮานี่แหละครับพี่น้องครับแต่จะบอกครับพี่น้องครับ ก็ยังมีพ่อให้เรียกนะครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวฝนอ่าหยุดตก เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตลงให้เมืองครับพี่น้องครับ นี่ครับหลักการของของว่าเฮา อ่าไม่ใช่สักแต่อยากได้เงินสักแต่จะขาย อ่าต้องดู ความปลอดภัยฝนฟ้าอากาศนะครับพี่น้องครับ อ่าบ่แม่นว่าสิบูฟ้าบูฝนไปเลยครับพี่น้องครับ ปกติรถคันนี้ก็มีผ้าใบแหละครับพี่น้องครับผมสิเอาไป อ่าต่อทะเบียนต้องได้รื้อผ้าใบออกครับพี่น้องครับถ้าบ่รื้อผ้าใบออกขนส่งเขาบ่ให้ผ่านครับพี่น้องครับ ต้องต้อง ต้องรื้อผ้าใบออกปกติก็ไปได้ อ่ารอบนี้ก็ต้องให้รถทีมงานมาไทยรถที่มีผ้าใบมีชิดกันฝนได้ครับพี่น้องครับ ครับฝากติดตามฝากอุดหนุน ทางช่อง YouTube ของเราด้วยครับพี่น้องครับช่อง Ucพระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับพี่น้องครับขายวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกโดยบ่ต้องมัดจำก้อนใดๆทั้งสิ้นนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางคอกก็สามารถจะส่งให้ได้ได้โดย อ่าโทษที่ครับทั่วประเทศว่าแต่พูดคุยกันลงโตว่าจะมาครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยู่ไกลท่านก็ต้องยอมเสียค่ารถครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาขายในราคาแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับ งัวหลักพันแบบแบ่งปันนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ